จ่ายค่าเบี้ยประกันชีวิตไม่ไหวสามารถทำยังไงได้บ้าง แนะนำเป็นแบบนี้ค่ะ 1. ติดต่อบริษัทประกันชีวิตเพื่อปรับเปลี่ยนตัวสัญญา ให้เขาปรับเปลี่ยนความคุ้มครองให้เราได้ สามารถปรับค่าเบี้ยที่เราเคยจ่ายไปนั้น ให้บริษัทประกันปรับค่าเบี้ยประกันที่เราจ่าย ลดความคุ้มครองโดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยต่อไป แต่มีระยะเวลาคุ้มครองต่อเนื่องตามสัญญาได้ ก็แล้วแต่ค่ะว่าบริษัทประกันจะเสนอออกมาอยู่ที่ทุนเท่าไหร่ตามเงื่อนไขที่คุณตกลงกัน ข้อที่ 2 คือคุณสามารถเลือกลดค่าเบี้ยประกันและก็ลดความคุ้มครองลงมาได้ เพื่อให้คุณสามารถชำระไหวและได้รับความคุ้มครองต่อไปได้ โดยที่เราจะค่าเบี้ยถูกลงได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับข้อที่ 3 เราสามารถติดต่อบริษัทประกันเพื่อขอหยุดจ่ายค่าเบี้ยชั่วคราว การหยุดจ่ายค่าเบี้ยชั่วคราวเนี่ยก็แล้วแต่เงื่อนไขของบริษัทประกันด้วย อาจจะส่งผลต่อความคุ้มครองตัวกรมธรรม์เพื่อให้เรามีระยะเวลาในการปรับตัวเรื่องการเงินนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาเรื่องของการชำระเบี้ยเนี่ยอาจจะเกิดจากการเลือกแบบประกันที่ไม่เหมาะกับเราค่ะ อาจจะจ่ายค่าเบี้ยประกันแพงเกินกว่าความสามารถในการชำระของเราได้ ดังนั้นค่ะ อยากแนะนำว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราต้องการความคุ้มครอง และอยากเลือกซื้อประกันควรดูงบประมาณของเราเป็นหลักจะได้สามารถรับความคุ้มครองต่อเนื่อง และไม่เสียผลประโยชน์ตลอดสัญญานั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ กดติดตามช่องพี่ป๋อมแป๋ม Life Exclusive ไปได้เลยนะคะ